แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดทอดมันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอดฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงเดคิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนานหรือปลาทองโกปากซอยบ้านเฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน เรื่องหัวใจก็ยังเอาตัวไม่รอดเคยจิตเคย
แน่ดูคลิปจบแล้วสนุกใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าสนุกแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ คุณครูเนาะแล้วก็บรรดานักเรียนของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆเลยเพื่อนๆแค่กดเข้าไปกด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเรา
Trooper Dance Studio
วิธีกด subscribe ง่ายมากค่ะ หยิบมือถือขึ้นมาเนาะ เข้าไปที่ช่อง Trooper Dance Studio นะคะ แล้วก็กดติดตามสีแดง แล้วก็กดรูปกระดิ่งแบบนี้ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะคะ ง่ายไหมคะ แค่นี้เวลาเราลงคลิปใหม่ๆไป ก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ แล้วอย่าลืมมาพบกับพวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ